เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องมาเจนตี้นะครับ มาตอนนี้เราก็จะมาเล่นเป็นฝั่งฆาตกรกันเหมือนเดิมนะ โอเคครับ add-on ผมเอาไปตามนี้นะเครื่องเส้นผมก็ไปเป็นโมลิเขียวแล้วกันเนาะ โมลิแดงยังเนาะ เพราะเล่นยังไม่ช่ำตัวเนี้ยน้องลิน เล่นน้องลินยังไม่ช่ำเลยตอนเนี้ย แต่ add-on อะไรเอาไปตามนี้เนาะ เออ เออก็จัดไปตามนี้เลยโอเคครับผมว่าเราตัดไปตอนที่เราเล่นกันดีกว่าเนาะโอเคครับไปเลยเอาละครับเราก็มาอยู่กันในเกมเลยเนาะ มาครับตอนนี้น้องรินน้องริน อ่า เดี๋ยวผมหาก่อนหาก่อน หาก่อนวิปเปอร์เด้งครับวิปเปอร์เด้งโอเคครับ เจอรอยเท้านะ เอ้ยตีไปก่อนทีนึงล้มไม้ฟรีไปดิ ไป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 แล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว นี่ โอ้ย ไม้ล้มเฉยล้มไม้ใส่ ล้มไม้ใส่หน้าเฉย ลุงหาเรื่องลุงหาเรื่อง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ย <laughs> ได้อีกคนเฉยเอาคนนี้ดีกว่า ไม่ได้หลงนะเห็นลุงอยู่แต่ว่าเอาคนนี้ดีกว่า เอาวะฟันอีกคนได้อีกคนหนึ่ง ไปหาต่อเลยครับ ไป เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่อง ปูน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  อุ้ยเหลือ สามเครื่องแล้วเนี่ย ผมเจอผมเจอ นี่ครับเจอแล้ว เป็นเหยื่อซะด้วยเป็นเหยื่อซะด้วย โดนผม ตีก่อนทีนึงโดนผมตีก่อนทีนึง แล้วผมก็เฟดไป เฮ้ยทางนี้ทางนี้ เออรักกันมากรักกันมาก รักกันมาก ผมไล่ต่อเลย ผมเฟดไปก่อนนะ นี่ไง อยู่นี่ไง ผมเจอเดวิดคิง เจอเดวิดคิง ยังไงต่อเดวิดคิง ล้มไม้ ปะจ้า แต่ว่าผมแขวนคนนี้ก่อนนะ เฮ้ย ไม่แขวนดิ อืม โดนแทงหลังไปดิ นี่ไง โดนแทงหลังไปดิ แทงหลังไปเนี่ย แทงหลังของจริงเนี่ย เนี่ย แทงหลังของจริง <laughs> มังอาจมาแทงหลัง โดนไปดิ เอาขี้ปากไปดมดิ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เครื่องนี้จะเสร็จ เครื่องนี้จะเสร็จ กระทืบไปก่อน เมื่อกี้ผมเจอรอยเท้าวิ่งเข้า ใช่ไหม เหมือนผมเห็น ไม่น่าใช่นะ ตาผมน่าจะฝาดไปเอง อ่า อยู่เครื่องนู้น นี่ไงครับ เจอลุง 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 เฮ้ยเฮ้ยลุงล้มไม้กูว่าแล้วไง ลุงวิ่งมาอย่างนี้ก็โดนดี ลุงวิ่งตัดหน้าผมเองนะ ลุงวิ่งตัดหน้าผมเองนะ ไม่ให้วิ่งติดวิ่งติด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไล่คนนู้นก่อนนะ ว่าผมกระทืบเครื่องก่อน มีคนอยู่ นั่นนะ นั่นนะ ให้เขาเล่นไม้ไปครับ ผมเจอเดวิด เดวิด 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 โอ้โห คนนี้รีบล้มไม้จังวะเนี่ย ล้มไม้ แหม เดี๋ยวผมไปเลย เฟดไปเลย อืม โอ้โหลมไม้โอ้โหคนนี้เปไม้ คนนี้เปไม้ อย่างนี้ชอบชอบชอบแบบนี้ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้ เปไม้บ่อยๆนะ เฮ้ยหมุนบล็อกไป เฮ้ย <laughs> กูก็ moonwalk ตั้งนานโอ้โห กูอยู่ในซอกหินนี้เอง เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ โอเคครับเราแขวนไปเลย เราเจอนะ เราเจอนะ ทำอะไรกันตรงนี้ ทำอะไรกันตรงนี้ ผมกระทืบเครื่องก่อนทีนึง โอเคครับมีคนช่วยกันแล้ว ผมแขวนลุงไปก่อน อ่าลุงไม่มีแทงหลัง ว่าผมต้องกระทืบไม้บ้างแล้ววะ ไม่ได้ไม่ได้ เดวิดคิงอุตส่าห์เปไม้ให้เราเก็บแต้มไปครับทีละร้อย อยู่ที่เดิมไหม ไม่อยู่ครับ เฮ้ยแต่ Whisper มันเด้งนะ น่าจะอยู่แถวนี้แหละ โอเคครับ Whisper มันเด้งโซนนี้นะ เดี๋ยวผมหาดีๆก่อน นี่ไง เจอรอยเท้า ผมเจอแล้วครับ อ่าไม่มีไม้ เขา เพื่อนเองอะเปไม้ไปหมดแล้วจะบอกให้ แล้วผมเฟดไปดีกว่าเฟดเล่นๆ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง หาเบ็ดเมนต์อยู่ตรงนี้ด้วย จัดไปดิครับ เอ้ยอยู่เครื่องไหนกันเอ่ย อยู่แถวนี้แน่เลย เครื่องนี้มีคนปั่นไว้นะ แล้วผมหาดีๆก่อน กระทืบไปเลยครับ เครื่องนู้นเครื่องนู้น ผมเจอเดวิดคิงว่ะ เดวิดคิงวิ่งติด ผมเฟดไปเลย เฟดไปแล้วจ้าน้องรินมาแล้วจ้า ไม่โดดมาด้วย นี่ไงโดดมาอย่างนี้ก็โดนดิ น่าจะวิ่งไปช่วยกันแล้วครับ โอเคครับมีคนช่วยกันแล้ว เอาลุงก่อน เฟดไปเฟดไป เขาโดด มีคนฮิว ล้มไปครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไล่คนนี้ก่อน ไล่คนนี้ก่อน เขาฮิวกัน เขาพยายามจะช่วยกันตอนนี้ อุ้ยโดนโดนอยู่ เดี๋ยวผมเฟดไปเลย อ่าฮะ มาดิครับก็มาดิครับ ล้มนะเนี่ยล้มนะเนี่ย เดี๋ยวผมรีบอุ้มลุงก่อนเลย ลุงน่าจะมีลูกเอง ไอ้แขวนไปดิครับ ชึบชึบ เฮ้ย แขวนแขวน ตายหมู่ตายหมู่ อ่าเดวิดคิงอยู่ตรงนี้อ้าวเปิดตู้เฉย อุ้มไปเลยครับ ไปแล้ว ตื้อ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  ไอ้ นอนตายตรงนี้ ไว้อะไรศพสิบวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปแล้วห้าทีพอ <laughs> อะไรของกูวะเนี่ยปัญญาอ่อนแล้วกู ปัญญาอ่อนแล้ว หืมอิ่มอิ่มอิ่ม โอ้ยเลยนิดเดียวแต้มจะตันแล้วนะเลยอีกนิดเดียว อุ้ยมีมีกุญแจแดงด้วย อ่า